คุณผู้ชมเจ้าช่วงรู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าเฮาต้องรู้ให้ทัน
ครับ
นะเจ้าว่าช่วงไหนเป็นจะได้กันพ่อง ไฟป่าจะมาแล้วก้าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มาแล้วเฮาจะต้องเตรียมฮับมือหรือว่าป้องกันตัวเก่ากันจะได้ช่วงนี้เองเนี่ยหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดเปิ้นก็มีกิจกรรมนะเจ้าคุณผู้ชมในการรวมกันรณรงค์ป้องกันหมอกควันไฟป่า มีการกระตุ้นเตือนให้พี่น้องประชาชนได้หันมาดูแลตัวเก่าตัวยังตีอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านตีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าทางด้านของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านร่วมกับภาคีเครือข่ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนำโดยทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านวิบูลย์แววบัณฑิตเจ้ามีการไปเปิดการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องของหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กผลกระทบจากหมอกควันที่จะมีต่อสุขภาพของเฮาเป็นการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือและก็เป็นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันไฟป่าแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ตัวนะเจ้า
ครับหันตะกี้นี่เล็กละอ่อนนักนะครับส่วนที่หันอยู่นี้เป็นกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับบรรจัดที่สวนเฉลิมพระเกียรติเจริญประเทศครับมีนายรัฐพลนราดีศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาเปิดกิจกรรมวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าโดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่1เชียงใหม่เปิ้นจัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมบอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และก็ยานพาหนะต่างๆในการเข้าปฏิบัติงานควบคุมไฟป่าและก็มีการปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้พี่น้องประชาชนตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากไฟป่านะครับและก็ให้กู้ภาคส่วนได้มาร่วมกันในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาตัวนะครับ
เจ้าก็ได้เห็นจีอีแล้วก็ชื่นใจนะเจ้าเพราะว่ามีหลายภาคส่วนนะเจ้าเปิดรวมไม้รวมมือกันจะอีไปแหมซักหนึ่งจังหวัดเจ้าคุณผู้ชมตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนตีสนามกีฬาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนปีน้องประชาชนเยาวชนละอ่อนนักเรียนปีน้องเจ้าบ้านนะเจ้าตำรวจทหารองค์กรภาครัฐเอกชนและก็เครือข่ายแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเปิ้นก็มาร่วมกันเจ้ารณรงค์ในเรื่องของปลอดควันพิษจากไฟป่าโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านสิทธิชัยจินดาหลวงก็เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในเตือนนี้มีการปล่อยขบวนรณรงค์และก็ป้องกันการเกิดไฟป่าแล้วมีการสอนเนี้ยปุ๋ยมักจากเศษใบไม้แห้งการแสดงนิทรรศการสร้างความเข้าใจบอกให้ปีน้องประชาชนเผาตัวนะเจ้า
ครับ